สาบายดีเอฟซี RC มันถูกๆคนเนาะืันอนี้ก็มาพบกับซองน้องคาส้าผู้ไทยเนาะซึ่งว่ามื่อนี้เซาคาดเองสิพามาแนะนาสถานที่ท่องเที่ยวอยู่เบื้องน้องเนาะซึ่งว่ามีเอฟซีหล่ๆคนแซดทามเ้าคาดว่าอยู่เบื้องน้องมีสถานที่ท่องเที่ยวมองเลยได้ซึ่งว่ามืละละละามา่อ,น,อ,อ,อน,นี้เซาคาดก็สิพามาเบื้องอยู่ทีแกงอาลองเนาะอันนี้สิเป็นทางแยกเฮาแกงอาลองเนาะกทางนี้ก็สิไปแกลงลีซึ่งว่าเ้าคาดสีพา,พามาเบิ้งเนาะ ส่วนล,ลายคนก็นอาจสีเ็นแล้วก็หูจักแล้วเนาะบางคนก็นยังไม่หูจักทางมาบางคนก็นยังไม่เคยมาเนะะเาะแต่ชาวคดสิพาไปเบิงเลยอยู่แกงมื้อนี้แก่งอลรองเนาะเบิงนองซึงว่าชาวคัดก็ได้นั่งรถมาทางพู้นเนาะนั่งมาแต่บ้านก็ประมาณ3ามกิโลเนาะก็ฮอดพีอยู่นีก่ก็บห้าก็สิีฮอดทางแยกเนาะมันสิเป็นแยกไปมองไปแกงเนาะนี่เลย เบิงน้องแกงอะลองเนาะซึ่งว่าคั่วมือกสิไปแกงหลีหรือว่าลงแกงอะลองก็ได้เนาะเบิงนี่เป็นจุดทีบอลเขาเจ้ามากมานังลินเนาะมานังลินนํามานังกินนันกินนีกันเนาะซึ่งว่าแยกทรายมือเนาะเบิงนี่สิไปแกงอะลองคือกันแต่ว่าเป็นเบิงทีบอลเขาเจ้าเอ็ดโคไม่ห้ามแกงเนาะเดี๋ยวมันนี้เซาขับสิพาไปเบิง ฟังคั่วมือก่อนเนาะมองทีข้าเจ้ามานางลิ่นกันจุดชมวิววาซีซะเดี๋ยวสักคัดสทลงไปทางนี้ก่อนเนาะทางลงก็สิประมาณนี้เลย มีกระซีหอดเลยเนาะพี่น้องซึ่งว่าไปทางนี้เนาะสิเป็นทางไปแก่งลีนนะคะซึ่งว่าห่าแก่งอลองกระซไปทางนี้ซ้ายมือซึ่งว่าสามารถขี่รถห่าไปได้เลยเนาะรถจักรรถง่ายก็วหาได้เนาะลงไปหอดแก่งได้เลยทางลงแก่งอรองนะเนาะเถอสกรีหอดแลนะ้ว หอดแล้วพี่น้องหอดเลยเนาะแกงอะลองซึ่งว่าตอนนี้ขนกะกลับมืดแล้วเนาะปกติข้าจ้าสิมาลินลายลายพราะอากาศกะหอนข้าจ้าหมักมานาังล่นแถวนี้พากันมากินนั่นกินนี้เนาะซึ่งว่าชาวขัดเองกะมากะสี่โมงแรงแลวเนาะขนกะกลับมืดแล้วนะีน่เลยวิวก็ได้ ซึ่งว่าจุดนี้สิเป็นบอนที่ขาเจา้าจอดรถเนาะเอารถง่ญ่เข้ามาได้เลยหอดแก่งเลยเนาะเข้ามาได้หอดพีเลยในยสิเป็นทางเข้ามาเนาะเดี๋ยวสาขาดสีพาลงไปเบิ่งทางลุ่มเลยเนาะสิเป็นประมาณนี้เลย ยาสอาัสิพา,าไปเบิ้งเนาะไปเบิ้งบอนขคาเจ้าเอสโคนี่เลยเนาะไปทางนี้เนาะบอลดิคาเจ้าเอสโคใหม่ห้ามไปบ้านแกงอะลองนะฮะเดี๋ยวมาเดินทางกันเลยาราคาก็ได้จอดรถกันเนาะโกลายแหงลิมิกาขี่ไป ทอดเลยเนาะพี่น้องอันนี้ก็สิเป็นแกงอลองนะมองท่เขาเจ้าเอ็ดโคไม่ห้ามไปบ้านแกงอลองเนดะียสคัดสียางห้ามไปลินอยู่ทางบ้านเหมือนัันเนาะถือว่าสคัดวิเดียวรถห้ามไปนำเนาะเพราะว่ามิกาขี่มิกาขี่ลดห้ามไปเนาะมันเป็นตะย่านสาหรับคนที่ชินเคยแล้วขาเจ้ากะขี่เป็นปกตินะ้องขี่รถจักห้ามไปคุยเลยซึ่งว่าตอนนี้ก็เป็นเวลา สี่โมงห้โมงเนาะคนกระเริ่มสีกลับกันมืดแล้วปกติคนก็นมาลีไลยนะประมาณตอนเทลงเนาะคนสีมาลายลายแต่สาวคาดไม่ได้มานะมันแดดโพดเลยมายามแรงๆเนาะมาถ่ายบรรยากาศาเธอเบิ้ง ตอนสบายดียดเอ็ดผลาญเลยเนะนี่ยเอ็ดผลาลอร์กันยอ,นอมพมโอ้พาะกันยอมพมไม่ยังกินหอดเบียบน,นั่นนะฟูนี่น้อยนะ โอ้ยอย่าเผากินเบียเด้ออยู่อย่างนอยูู่่ไงก่อนจะกินนี่น้องบรรยากาศยามแรงๆอยู่แก้งอลองสไลยามแรงๆก็สิเห็นไทยบ้านลงมาหาาำน้ำแทนนี้บางมือเขาเจากับ้าปู้าปลา้าเก็บหอยเนาะเตมอนี้ชาวขัดมาไม่เห็นเห็นแต่ผูู้บ้านนอยนางจุ่มกันอยู่นี่ เดี๋ยววันนี้ชาวคัดส,สีพาหึ่นไปย่างหล่ออยู่ถึงบ้านอะลองเนาะว่าไทายบ้านขาเขาจาพากันเอ็ดอะอยู่ยางแรงๆเดี๋ยวสี่หึ่นไปห้าหนองซ้อยเลยเนาะมีโอกาสได้มาแล้วสิหึ่นไปรีดน้องซ้อยอยู่ถึงยอยู่ในบ้านเดี๋ยวไปทาเบิงกันเลยเนาะยางแรงๆเด็กหน่อยกับสีพา,ากนลงไปอาบนำเซและน้องเนาะแก่งอะลองนะคะ ไปชิลเลอร์นี่ไปชิลเลอร์อาบน้ำโอ้ระวังเด้อรอยน้ำรอยน้ำเป็นอยู่บ่เป็นฮะเป็นรอยน้ำเก่งอยู่บ่เก่งโอ้พักการอาบน้ำดีๆเด้อระวังเด้อเด็กน้อยกะแรงๆกะสิพากันแล้วลงไปอาบน้ำเซเนาะ พ่นเปิดเอ็ดวินิฮาร์เซอร์เออเปตำแพงขนาดเลยพ่นมีความสุขขนาดเนาะพากันแล่นน้องดองอยู่ไปอาบน้ำนะมาเดี๋ยวสาขาัดสิพาขึ้นไปเบ่งทางถึงบ้านเลยเนาะนี่เลยอยู่ในบ้านแก่งอลองกระซิประมาณนี้นะคะ <belonging? S 1> คน่าอยู่เนาะ แบบเงียบสงบ y o u c a see นะคะวิธีชีวิตแรงมา,ขาเขาจะกระตั้มเข้าเกือเป็ดเกือไก่แรงมาเนาะเงียบสงบ <c oughs> ตั้มใบคู่มือเลยบอ <c oughs> ข้าวนี่โอ้ตอนเสาร์เลยก็มาบางคนข้าจากาซีอ้าเหมนบอ <Okay. S 1> อ๋บอบ่มีหงสี <Okay. S 1> ตำเอาไ <Okay. S 1> กลเหล่าลายขนาดเลยมันจะโตง,งามน, <Okay. S 1> นี่คือตำข้าว <laughs> ข้าวพะเลินี่ข้าวไห้บอหรือข้าวนา <Okay. S 1> ข้าวไหรือข้าวไทเนาะ mm hmm. บางคนได้นากระข้าวสีปู้ข้าวนาะบางคนได้ไทกระผู้ hey, <my. S 1> ข้าวเซินดินไทยเอาเนาะ โอ้สินกระตัมบอนี่นะสินเจ้าตัมเองเป็นบนอลมาเบิ้งสินเพิ่นลายงามเลยเนาะนี่นะเออข้าจ่าสีเอ็ดอันนี้เป็นแบบนี้เนาะกระตัมซื้อของแมสักัดเอ็ดนะสิเป็นอีแบบหนึ่งนี่เลยสินลายงามๆเลยเนาะมาเบิ้งเพิ่นตัมเข่าวนี่นะเพื่อสีแดงเนาะ เดียวมันนี่สกัดกสิลองมาตั้มเข่าเบิ้งเนาะซึ่งว่าคลิปนี้ก็ขอโทษขออภัยน้ำลายๆเนาะเนื้อจังหวดตอนท้ายนะแม้ดูทราบมันสีบดแล้วก็มันคางแล้วก็เซ้งมันทับซ้อนกันจนพังแบบมีหูเหลืองเลยเนาะสกัดก็เลยมาผากเอาแนวนี้แล้วก็มาตัดต่อเฉลยเนาะก็ขอโทษขออภัยน้ำลายๆที่คลิปมันมีสมบูรณ์แบบเนาะซึ่งว่าสกัดลองตั้มเข่าเบิ้งนี่นะทราบเพิ่นโคตรหนักเลยเนาะ แล้วก็เพื่อสีตั้มแล้วเพื่อสีได้ข้าวมามีแมนเหลืองงานเลยเนาะควดเฮนซึ่งว่าเพื่อนกระตั้มแบบนี้ถูกๆมือเลยเนาะซากอโคดนักตํามข่าวแล้วแล้วก็สีเอามาพัดเนาะซึ่งว่าสีกวอดเอาข่าวออกได้โขกเสอตรองพัดแล้วก็เอาไปพัดแล้วก็ซีงเงยก้ออดได้ดนนี่ยตัวเป็นถามเนาะกับข่าว เพื่อสิได้ข้าวมาม่าเนาะต้าแบบเบยๆเลยแหละเพื่อสิได้อันนี้ก็พัดแกบอ้อแล้วแล้วก็เราซืต้ต่อเยเด้อนนี้นะ <c oughs> ตอนนี้ก็ฮืนมาหอดเหืนน้องซอยแล้วเนาะยังพ่าเพื่อนลงมาก็เนาะแลวเพื่อนสิพาสักพัดเลาะโอ้ไกล เลงเป็ดเลงไก่เนาะวิธีชีวิตต่ละมองคือสกัดกระเลงกันนี่เนาะน้องส้อยคนงามบันฑ์ซวนเดียวมนีน้องส้อยคนงามสีพาสกัดเลาะนะเนาะเลาะในบ้านไปนี่เนาะอยู่ในบ้านกับแบบเงียบสงบแบบหนาอยู่เนาะบ้านติ๊บ แคมนำเลยเนาะซึ่งว่ายามนำทม <ST> S> <S บ้านนี่กับสีพากันห้ามไปไม่ได้นะสีเฮาในเบิงก็ห้าไม่ได้นะเฮาเน่าเพืนขาา้ากรสีไหวพื้นอันนี้เลยนะคือเหืนสาบคัดเลยเนาะเก็บพื้นไว้ดังแบบจะถูกรังคาเฮือนเลยนะเลงเป็ดเลงไก่ไก่กับเฮือนสาบคัดเลยเนาะ โอ,โอ้โอ้ข้าจับปูเข่าซื้อบอยามนี้เบิรงนี่อโอ้ทงหงน้าเนาะเดี๋ยวสักคัดสีพาไปเบิรงข้าจับปูเขานะบังงามๆเลยเนาะ,ะเออหนีกำลังใหญ่แบบงามเลยอยู่ในบ้านปะน้องซ้อย ทางสอยคนงามน้าพาเลาะเอเข้าวเจ้าตักนำเจ่ละมือข้าวเจ้ากระสิไปตักนำมาไว้ไปเซอร์เฮินจะทั้งเลยนี่เอ๋เตะกี้ซาวคัดกับแบบนี้เลยพี่น้องเอ้ยไปหาบนำเตะกี้นำ ยังไม่ได้นะนำป้าๆกับไม่ได้อยู่ในบ้านนะต้องไปหาบนำเีมาใส่แล้วก็นํนำกินกันชวนลายสีไปตักนำสร้างเนะเพืน่นกัตักนำไปเหินเพิ่นพูเนะ้เลยเนะไวสักครับจีมาเหลาะตอกับน้องสร้อยนะฮะน,น,น,นี่นะเพื่อนกันลังไปตักนำอันนี้ก็ได้พดพัก เนี่เนาะเพิ่นเจหมูมูกะอ้ว,วนๆเท้ะมูตัวเองวะน,นี่ตัวนายแห่งตุยเนาะทองแบบอวยยวยเลยสังรุมเพื่นกระชิปูเข่านะไปละเด้อขอบเจอเดอบรรจุน,นบรนจวน ทำข้าวบอเอ,อ้บรรยากาศที่เงียบสงบนะอยู่ในบ้านบ้านแขมเซ่และน้องเลยเดี๋ยวมนีน้องส้อยสิพาลงไปเบิง้งข้าเจ้าตั้งนำสร้างเนาะคือว่าตักนำใส่นำขินซึ่งว่าเบิดบ้านนี่นะใส่นำบ่อเดียวนี่เนาะนำขิน เดี๋ยวสีไปเบ่งเลยเนาะคุณดิเพื่อนแกกำลังตักน้ำขึ้นมาในบ้านเนาะบอ่อน้ำก็ะิีอยู่ทางลุ่มบันบรวนมาเตชิเลมาตักน้ำเออตักน้ำขึ้นไปกินไปใส่น้ำนเออ,เอ,อตักน้ำสร้างไปแล้วบันส่วน บงทีข้าเจ้าตักนำใส่สิปเป็นมองหนี่นะมองอาบนำไปแล้วโอเคะซึ่งว่าคลิปนี้ชาวคัดก็ขคอปิดไว้ชันี้ก่อนเนาะึ่งว่าสาวคัดกาไได้จะพามาเลาะเบิ้งในบ้านแลวก็มาเบิ้งแกงอลองซื้อๆเนาะคลิปนี้ก็ไม่ได้ซาละเลยนะกาขอขอบเจอเอฟซีทุกๆคนนะที่เ้ามากดติดตามมาชมคลิปชาวคัดเนาะ คลิปนี้ก็ขอจบไปสนี bye ้ก่อนบ๊ายบาย